ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีตัวละครเข้ามาใหม่ นะครับ ไม่แน่ใจว่า2ตัวเลยไหม ตัวเดียวเหรอ เข้ามาตัวเดียวอุ้ย แอบเสียดายนะเนี่ย เป็นตัวคู่ด้วยจริงๆผมรอตัวแท้งอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า ในเมื่อตัวนี้เข้ามาก่อนก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ นะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่เนาะ สัตว์เลี้ยงนี่ <laughs> มันหน้าตาคุ้นๆนะ <laughs> เหมือนเบลดัมเลย <laughs> เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 8% แล้วก็ ทะลุผ่านเหรอ ใช้ได้นะ สร้างความเสียหายเพิ่ม แล้วก็ตีปกติติดใบ block skill 1 turn อุ้ยใช้ได้นะ ใช้ได้เลยครับ ส่วน ของน้องเดี๋ยวนะ ขออนุญาตดู skill อู้มีเข้ามาตัวเดียวทุกคน ส่วนอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะเข้ามาตอนไหนนะครับเดี๋ยวขอดู skill แป๊บหนึ่ง เมื่อใช้ skill ultimate ทั้งหมดสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% อุ้ยใช้ได้นะเป็นตัว buff แล้วก็ ศัตรูแนวนอนทั้งหมดอ๋อโจมตีเป็นแนวนอนก็คือเป็นแนวเส้นขีดเนาะ block skill card เป็นตัว PVP ปึ๊บติดเผาไหม้สร้างความเสียหาย 35% ของพลังโจมตีแล้วก็ลดพลังป้องกันเวทเป็นทีมเวท น่าจะไปเล่นกับเป็นตัว buff ของทีมสตาเฟนี่เนาะ เท่าที่ดูลดพลังป้องกันเวทโอ้โหทุกคน โจมตีลดพลังป้องกันเวท เป็นตัวที่มาเล่นกับสตาเฟนี่ได้ดีนะครับดูจากทรงแล้วแล้วก็ ถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรถ้ามีการเพิ่มพลังงานสักนิดนึงเข้ามาเนี่ย ผมว่าน่าจะดีแต่ก็ไม่เป็นไรครับมีแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว แต่ทีมผมยังไม่มีสตาเฟนี่ <laughs> ยังไม่มีสตาเฟนี่เลย นะครับ ไม่รู้ยังไง
エリカ。
เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนตัวละครเข้าอะไรบ้าง เฮเลน่ามา เดี๋ยวอาจจะต้องรอตู้เฮเลน่าตู้เฮเลน่านี่ผมคิดว่า
就職。
อาจจะมาต่อตู้นี้นะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นตู้ rate up ใช่ไหม ผมว่าเฮเลน่าน่าจะมาต่อตู้นี้หรือเปล่า ถึงวันที่13เดือนหน้า ไม่น่าจะมาตู้ธรรมดาเอ้ยหรือว่ามาตู้ธรรมดาแต่ต้องเป็นตัว limited นี่นาเนาะ ตู้สัตว์เลี้ยงมี3ตู้แล้วอะ แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลเลยว่า
貴様、
ตู้เฮเลน่ามาวันไหนเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ
そのバカにじろじろと見る。
อัปเดต โอเค ปึ๊บวันที่30นะครับ มีตัวละครเข้ามา มันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้จริงๆ กิจกรรม
実は
ไม่มีอะไรเลย
ことはあまり覚えていない。
ร้านค้าลึกลับ อุ้ย โอ้โหทุกคน ร้านค้าลึกลับลด 90% ต้องบอกตรงๆว่าไม่เคยเข้ามาดูเลยเนี่ย คู่หู 400 ทุกคน แต่ว่ามันต้องใช้เพชรพรีเมียมซื้อนะครับ โอเค
貴様、角。
แพ็ก รับคริสตัล 1,000 เม็ด โอเค
実は
แพ็กอันนี้เดี๋ยวอาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขาด <laughs> เติมเงิน
悪い波の音が
สำเร็จ อันนี้เติมเป็นเพชรเนาะ เติมสำเร็จเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ เฮเลนา อย่าบอกนะว่า เติมเงินเพื่อรับเฮเลนา กิจกรรมจำกัดเวลาตั้งแต่ 30 ถึงวันที่ 6 ก็คือ 1 อาทิตย์เนาะ ไปที่ร้านค้า สมมุติผมเติม 9 เติม 3,000 จะได้ ประมาณ 3,000 บาทเนาะ เติมประมาณ 1,900 บาท อันนี้ จะได้ประมาณ 6,000 กว่า ซึ่งอันนี้ต้องการ 9,000 อันนี้ประมาณ 2,000 อันนี้ 6,000 อันนี้บวกอีก เท่าไหร่นะ 2,000 กว่า บวกกับ 6,000 7,000 ผมว่าต้องอันเนี้ย ยังต่ำประมาณสัก 2-3,000 อะ แต่เอาชัวร์ๆก็คือเอา 3,000 ตรงเนี้ยได้ 10,000 คุ้มกว่า 3,000 ก็คือจะได้เฮเลนา โอ้โห อย่าบอกนะว่ากิจกรรมเฮเลนามันมา แพ็คเติมก็คือแค่เติมปุ๊บ แค่เติมเงิน เราจะได้2ตัวนี้เลย 3,000 บาท
昼食の。
โอ้ my god
ここからやっと冒険に行けるよ。今日は何しよっか。
ไม่นะ เดี๋ยวขอดูกิจกรรมสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ปึ๊บ หรือว่า ไม่แน่เฮเลนาอาจจะมาแจกในกิจกรรม ขออนุญาตดูสักครู่หนึ่งนะครับ ใช่หรือเปล่า ร้านค้า
こんにちは。
เฮ้ยใช่ แต่ว่าเฮเลนามา 20 เศษอะ มา 20 เศษ แล้วก็
ここで
quest มีแจกอะไรไหม ไม่มี
報酬の
ปึ๊บ หรือว่าเฮเลนามาแจกในนี้หรือเปล่า quest
ミッションはここに掲示してあるから。
ไม่มีนะ ตึ๊บ อะไรอ่ะ ผมขอลองทดลองดูหน่อยนะครับ เพราะว่า คือ <coughs> จะเรียกว่าไงดีอ่ะ คือผมอ่ะยังไม่แน่ใจนะครับว่า
準備万端です。
สรุปแล้วอ่ะ คือเฮเลนา มาแบบไหน
お化粧も完璧よ。
มาเป็นตัวแจกอะไรแบบไหนนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เดี๋ยวขอดู สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเปิดกาชาต่อ นะทุกคน
いい気候です。
ปึ๊บ
トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。
โอ้โห มีแบบกระชากกระตุกนิดนึง เอฟเฟกต์อลังการเกิน หรือว่าเครื่องผมเริ่มรับไม่ไหวละ ผมปล่อย auto เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นนะ โอ้โห ทุกคน เอฟเฟกต์มันเริ่มไม่ไหวแล้วเครื่องผม
行くわよ。美しく散りなさい。
น่ารักนะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมชอบมากเลยเอฟเฟกต์
美しいものは勝利を手にするのよ。
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้มีแจกตัวเฮเลนาเหรอ ผมเราขอข้ามนะฮะ ไม่มีนะครับ เพราะว่าจากกิจกรรมคราวที่แล้วก็คือจะได้น้องเลยใช่ไหม เฮเลนามีอยู่ในนี้ มีเศษด้วย แต่วิธีได้ตอนนี้ที่ผมเห็นมีวิธีเดียวนะครับ
張り切って今日も。
มีวิธีเดียวจริงๆ เติมเงิน โอ้ my god
エリカと言ったか。
อย่าบอกนะ ร้านค้าลึกลับ อย่าบอกนะว่าต้องเติม
エリカと言った。
เพื่อเอาเฮเลนา ในร้านค้าก็ไม่น่ามีขาย เพราะว่าเรายังไม่มีตัว ไม่มีจริงด้วยครับ โอ้โห ทุกคนอย่าบอกนะว่ามาอย่างนั้นน่ะ แย่มาก
昼食は
แต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอดูตู้ก่อนนะฮะว่า
一人食べる。
เฮเลนาจะมาต่อตู้นี้ไหม ผมคิดว่าอาจจะมาต่อตู้นี้ แต่มันมาแล้วอะแต่มันมาในกิจกรรมแล้วอะ แต่ยังไงผมขอเอาตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ มาเดี๋ยวมาลุยกันก่อน นะครับ ว่าสำหรับ ตู้ซาร่าเนี่ยจะหมดไปเท่าไหร่นะครับ กับตู้ของเบลดัมตัวนี้ <laughs> สัตว์เลี้ยงใหม่นะ ก็ แอบดีใจที่ยังเก็บเอาไว้อยู่นะ ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ตั้งแต่ตอนแรกๆหรอกนะครับ อย่างน้อยก็ 10-20 อันแรกก็ไม่น่าจะยังไม่มา มีอูสีทองน่าลุ้นนะสีทองนี่น่าลุ้นอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บขอลุ้นทีละตัวเลยแล้วกัน โอ้โห สุดยอดครับ อุ๊ย หลังๆมาเริ่มแบบมีกระตุกนิดนึงละสงสัยเครื่องผมเริ่มแบบ จะบ่ไหวแล้ว โอ้โห ไม่ต้องลุ้นเลยอย่างเงี้ยมาทองเดียว ไม่ต้องลุ้นเลยจ้า เหลือ43จะการันตีไหม อุ้ยแบบมีช้านิดนึงนะ อุ้ย หลุดเปล่า หลุดหรือเปล่า มาหนึ่งทอง ใหม่ไหมสเตฟานี่เฮ้ย ทุกคน <laughs> มาได้ทันเวลา <laughs> มาได้ทันเวลาพอดี <laughs> ไม่มีตัวน้องพอดีเลยนะทุกคน คือเหมือนน้องรู้ว่าอุ๊ยตัวซับมาแล้วนะได้เวลาถึงตัวน้องจะมาแล้วอะไรอย่างนี้แล้วเป็นตัวใหม่ด้วยไง <laughs> ทุกคนดูนะ คือแบบผมแบบเพิ่งจะได้น้องมาเลยสตาเฟนี่ คือผมไม่มีสตาเฟนี่ทุกคนน่าจะรู้มาตั้งแต่แรกเนี่ยผมเพิ่งได้น้องมาเลยเลเวล1เลยนะ มาแบบ จังหวะแบบโอ้โห เกินไป ผมขอแวะไปอันนี้หน่อยได้ไหม อันนี้มีการันตี80ใช่ปะ ขอลองอันนี้สักหน่อยหนึ่งได้ไหม มีแมวเอ้ยมีแมวขึ้น มันเกี่ยวกับแมวตัวนั้นปะผม เห็นมีคนบอกว่ามันมีแมวโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแปลว่ามันจะมีโอกาสออกใช่ไหม อุ้ยมีโอกาสออกจริงด้วย สีทอง แต่จะหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะ อุ้ยมาเลยเหรอ เกินไป ได้หมูป่าด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เอิ่ม ได้ตัวใหม่2ตัว เดี๋ยวนะเลดสัตว์เลี้ยงมีหมูป่ามีเบลดอมมีไอตัวนี้ มีตัวนี้เหลือไอตัวนี้ตัวเดียว <laughs> โอเคมาต่อแพ็คนี้ต่อนะครับ มา แอบช้านิดนึงนะเนี่ย อุ๊ยแอบช้า <laughs> รอบนี้ไม่น่าจะหลุดนะ ใช่ไหมหรือว่ายังบั๊กอะไรอย่างนี้อยู่เปล่าเห็นมีคนบอกว่าแบบขนาดหลุดแล้วยังหลุดได้อีกอะไรอย่างเงี้ย จื๊บจื๊บจื๊บ ได้ไหม
バルキリー
ซาร่า เดี๋ยวนะซาร่าหอหีบกรัน
ご覧の通りですが、
What
活躍できるよう精頑張りますね。
เกินไป ซาร่าหอหีบกรัน
セリフもできる。
ปึ๊บ ดูตรงหน้าเลดซาร่าไม่เอก <laughs> อะไรกันครับเนี่ยผมก็แบบดันจะผิดอะไรอย่างนี้นะก็นิดนึงนะครับนิดนึง คือมันแบบ <sighs> แต่จริงๆคือผมอยากได้น้องนายุตะนะตอนแรกผมว่าจะเปิดอยากได้น้องนายุตะเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เรามีภาระเยอะแล้วนะครับได้ตัวใหม่มา2ตัวแล้วสัตว์เลี้ยงด้วย อาจจะต้องแบบว่า
昼食は
ยาวๆ
ここでミッションの確認で
ทำของยาวๆนะครับเพราะว่า
受け取りをする
โอ้โหอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า
塵も積もればなんとやら。
2 ตัวมานี่คือของเยอะมาก
知らない。
ทำขั้น7ขั้น8นี่คือ น่าจะเยอะนะครับอาจจะต้องทำสตาเฟนี่ขึ้นมาด้วย
トレーニングしてください。
แต่จะทำน้อง4ดาวอีกโอ้ไม่นะ ทำได้ถึงแค่ขั้นที่4เองอะของไม่พอนะครับ ของตรงขั้นแรกๆผมน้อยมากเลยไอ้สร้อยเนี่ยหายาก แอบหายากอยู่ ของขั้นที่4เป็นอะไรที่แบบ สำหรับผมก็คือค่อนข้างจะ หาได้ยากนะ เนี่ย มันจะมาเสียอะไรกับตรงนี้แหละครับ ตอนนี้สัตว์เลี้ยงก็ได้แล้ว สัตว์เลี้ยงได้แล้ว ได้มาเกือบหมดทุกตัวแล้ว ที่เหลือก็น่าจะรอ น้องไอเนี่ย เฮเลนานะครับ รอเฮเลนา ที่ยังไม่ได้ แต่ว่า โอ้โหยังเหลือหลายตัวเลยที่ยังไม่ได้คือผมอะ
昼食は埋め
คือไม่รู้นะว่าเฮเลนามันได้แค่วิธี
悪いがなる。
นั้นวิธีเดียวเหรอเติมแพ็กเหรอ
昼食音が聞こえる。
เอางี้จริงเหรอเพียงเติมเงินแพ็กใดก็ได้ เติม50 50 20เป็น70 80 90 100 100เศษเดี๋ยวนะอันนี้แจก100เศษ มันจะไปพอเหรอเพราะว่า
実は。
100เศษมันก็ ไม่พอนะ มันต้องใช้145ถ้าจะอัญเชิญอะ แต่ตอนแจกอะแจกแค่100เศษ ไม่พอด้วย เผลอๆอะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่พอจริง ไม่รู้ ดูดิ ผมมี 20,000 ผมมี 24,000 ตอนนี้เหลือ 21,000 อะทุกคน แต่ได้มา ได้ตัวใหม่มา2ตัว ได้สัตว์เลี้ยงมาตัวใหม่มาอีก2ตัว ถ้ากับว่าเราหมดไป 3,000
海辺は一人で食べるのが好きだな。
ใช่ไหม เราหมดไป 3,000 แต่ได้ตัวใหม่นู่นนี่นั่นมาอีกประมาณ4ตัว สัตว์เลี้ยง2
過去の。
สัตว์เลี้ยง2แล้วก็อันนี้อีก1เดี๋ยวนะ ว่าแต่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี้ผมจะให้กับตัวอะไรดี มันเพิ่ม damage ด้วยนี่ มันเพิ่มความเสียหายตัว damage ด้วย เพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะเหมาะกับ ตัว อาซากิ คาริสอย่างเงี้ยได้อยู่ แล้วก็นางิโมโมเดี๋ยวนะ น้อง ลีเดีย หรือไม่ผมอาจจะไปให้กับนี่ เอริกะ ซึ่งเอริกะผมไม่ได้ใช้แมวอยู่ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นใช้น้องกวางไปก่อน เอาน้องกวางใส่ให้ไปก่อน มับเข้าไป เสริมพลังน้องกวาง ปึ๊บ อัพ โอ้โห แล้วเมื่อไหร่มันจะเต็มแล้วครับเนี่ย ผมอาจจะทำน้องกวางให้ประมาณสัก 40 พอไหมอะ ทำให้สัก40ไปก่อนเนาะ แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน โอเค ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตต่อเดี๋ยวมันยาวนะครับ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้าง หรือว่ามีข้อมูลอะไรก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ ตอนนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้มาปั้นตัวละครแล้วก็มาลุยกันนะครับ ตอนนี้ด่านผมเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยทุกคน ผมยังดองด่านไว้อยู่เลย <laughs> ตั้งแต่ด่าน 21 เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เล่นไปไหนเลยทุกคน เดี๋ยวสงสัยต้องมานั่งเล่นบ้างแล้วนะครับ รู้สึกว่าแบบ แอบขี้เกียจนิดนึงนะครับ ในการลุยด่านนะครับ เดี๋ยวต้องมาหาเวลาขยันขยันมาละ ช่วงนี้หาแต่ตัวละคร นะ แล้วตอนนี้ผมก็ค่อนข้างอวยน้อง ชื่ออะไรนะ อาพีทซัมเมอร์นะครับ เป็นตัวที่เป็นตัว damage ตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นมากเลยตอนนี้ เพราะว่าน้องแบบ เก่งนะ ถือว่าเก่งนะ
と言ったか。
ผมปั้นน้องมาเล่นลง PVP ลงด่าน ลงอะไรเนี่ย นะครับ
張り切っちゃおうかしら。
ตอนนี้เห็นไหม
どんどん美しさに磨
ค่อนข้างจะอวยใส่ของให้ด้วยนะ ดูดิ <laughs> น่ารัก
張り切っ
เล่นสุดๆเลยนะครับ skill น้องค่อนข้างดี จะทำ4ดาวแล้วด้วยเนี่ย กำลังคิดอยู่จะทำ4ดาวเนี่ยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวไปดูนะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า